สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูตัวอย่างแนวทางการเทรดเป็นเทรดเดอร์รายวัน หรือ Day Trading เนาะเพื่อนๆ เปิดปิดภายในวันเทรดสั้นนะครับทำยังไง เดี๋ยวเรามาลองเทรดในด้วยการ backtest กันเช่นเคยเนาะเพื่อนๆอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็มาเริ่ม backtest กันเลยนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่หกนะครับเพื่อนๆผมเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง ก่อนจะมี อี พี ที่หนึ่ง ก็มีคลิปวิธีการสอนการใช้ Trader Casa นะครับเพื่อเป็นการ backtest เนาะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หกเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าการเทรดสั้นแบบเทรดเดอร์รายวันเนี่ยควรจะต้องเทรดยังไงอะไรประมาณไหนเนาะเพื่อนๆถือว่าเป็นแนวทางในการเทรดละกันนะครับเนาะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอย้อนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หก ปี สองพันยี่สิบ อ่ะผมขอสุ่มเป็นปี สองพันยี่สิบ แล้วกันนะครับแล้วก็เป็นเดือนมิถุนายนนะครับเนาะจะได้จบๆกันเอาเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยต้นเดือนเลยละกันนะครับก็ต้อนรับเดือนมิถุนายนนะครับแต่ว่าเราย้อน backtest ไปปี สองพันยี่สิบ นะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ แน่นอนว่าการเทรดเป็นเทรดเดอร์รายวันเนี่ยเราต้องเข้าดู time frame เล็กๆใช่ไหมเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู time frame สิบห้า นาทีกันเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไป time frame สิบห้า เนาะขออนุญาตปรับเซตกราฟก่อนนะครับให้เป็น time frame day นะครับเพื่อนๆแล้วก็ผมเนี่ยจะตีแบ่งวันนะครับวันที่เนาะก็คล้ายๆกับคลิปสอนการเทรดรายวันนะครับเพื่อนๆอ่ะทำแบบนี้ไปนะครับ อ่ะสักประมาณนี้ละกันอ่ะพอเป็น time frame day นะครับเส้นขาวๆเนี่ยเส้นพวกนี้นะครับจะเป็นเส้นรายวันเนาะเพื่อนๆพอเราย่อยมา time frame ย่อยนะครับ time frame เล็กๆอ่ะสามสิบนาทีเดี๋ยวผมวันนี้ขอสิบห้าเลยละกันเพื่อที่จะเทรด time frame เล็กๆนะครับปิดจบภายในวันเนาะแล้วก็เก็บสั้นๆนะครับ แล้วจุดเข้าเราเนี่ยจะต้องแม่นจริงๆนะครับซึ่งแน่นอนผมก็ไม่ใช่ว่าผมจะทำได้นะครับผมก็มา backtest เรียวๆให้เพื่อนๆชมนะครับมีถูกต้องบ้างผิดพลาดบ้างนะครับก็เป็นธรรมดาเนาะเพื่อนๆแต่มาดูแนวโน้มนะครับว่าผมจะสามารถทำกำไรเก็บกำไร ในรายวันเนี่ยสักประมาณตัวอย่างสักประมาณ สี่ห้า วันเนี่ยจะสามารถทำได้หรือไม่นะครับทำได้หรือเปล่าเนาะตอนนี้ก็อยู่ time frame สิบห้า นะครับอ่ะขออภัยลืม add indicator นะครับก็ผมใช้ตัวเดียวนะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ Relative Strength Index เนาะ add มานะครับเพื่อที่จะดู Momentum นะครับผมจะเอามาดู Momentum อ่ะตอนนี้โอ้โหมีแรง buy นะครับมีแรงซื้อหลังจากที่ กราฟเนี่ยได้ปิดตลาดไปเนาะเพื่อนๆอ่าเส้นขาวๆอย่าลืมนะครับคือรายวันนะครับผมเนี่ยจะมาทำกำไรรายวันใน time frame ย่อย time frame สิบห้า นาทีให้เพื่อนๆชมเนาะอันนี้ก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับกราฟนะครับตอนนี้นะครับเท่าที่ผมเห็นเริ่มจากการวิเคราะห์ โครงสร้างนะครับ ผมเห็นเขาได้ทำการเหมือนจะเป็นขาขึ้นนะครับเพราะว่า ยก high ยก low ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำ new high ไปเนาะแล้วก็ตอนนี้ย่อมานะครับเหมือนจะลงมา test นะครับถ้าตามโครงสร้าง Market Structure เนาะเพื่อนๆก็อาจจะมีการปรับลงมา test ในโซนนี้นะครับอันนี้ก็ตามทฤษฎีเนาะเพื่อนๆแต่เราไม่รู้เนาะว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ขออนุญาตตีเส้น trend line สักหน่อยนะครับ low เชื่อม low นะครับเพื่อนๆ low เชื่อม low พยายามที่จะ ทำให้มันเชื่อมที่สุดนะครับทำให้มันเชื่อมที่สุดเนาะเพื่อนๆกราฟเนี่ยเหมือนจะอยากจะขึ้นไปต่อเนาะก็ตามโครงสร้างนะครับอยากให้ย่อลงมาเพื่อที่จะ buy นะครับแต่ว่าต้องรอดูก่อนแรงขายก็มีนะครับเพื่อนๆแรงขายก็มี แล้วก็อ่ะ เหมือนจะขึ้นไปอ่ะขออนุญาตดู time frame สามสิบ นะครับผมไม่ค่อยเซียน time frame เล็กเท่าไหร่อ่ะชัดเจนนะครับเพื่อนๆชัดเจน time frame สามสิบ นาทีนะครับก็มีการเกิดการ divergence ขึ้นมานะครับก็คืออ่าเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ High อาร์ เอส ไอ นะครับแล้วตอนนี้ปัจจุบันนะครับเป็น High อ่าเป็น New High ขึ้นไปนะครับแต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยปรับตัวลงอย่างชัดเจนเนาะเพื่อนๆตอนนี้ก็ทำให้เราได้เห็นแล้วแหละว่าแรงซื้อที่มากเกินไปเนี่ยมันดูขัดขัดกันนะครับเพื่อนๆผมเนี่ยอยากจะ sell ลงมาสั้นๆนะครับเนาะผมคิดว่าเขาจะต้องย่อมาไม่แนวนี้นะครับอันนี้เป็นลางสังหรณ์เนาะจากตามประสบการณ์นะครับไม่ลงมาจุดแนวรับนี้ก็ลงมาจุดแนวแนวจุดรับนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะเอา New High เป็นเดิมพันนะครับคือถ้าขึ้นไปอ่าแน่นอนเราโดน เอส แอล แน่นอนแต่ถ้าเราคิดถูกนะครับเพื่อนๆเราจะได้จุดเข้าที่สวยงามมากๆนะครับอ่าถือว่าเป็นการเริ่มวันละกันนะครับผมขออนุญาต sell แล้วก็กด ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆกด follow sell ไปตามนี้เลยขอลองหน่อยละกันนะครับเราเทรดเดอร์รายวันเนาะ <laughs> มันไม่อะไรมากนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ที พี เอาไว้สักประมาณนี้นะครับ เอส แอล อ่ะเอาได้สักหนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า ก็น่าจะ หรูแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะก็เดี๋ยวเรามาลองไม้นี้กันนะครับว่าจะสามารถ ที พี ได้หรือเปล่านะครับกด Open Position เนาะใช้ความเสี่ยงเล็กๆน้อยๆครับเปิดหัวใช้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก่อนละกันใช้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนาะเพื่อนๆซึ่งถ้า ที พี เนี่ยก็แน่นอนได้ เจ็ดสิบห้า ดอลถ้า เอส แอล นะครับก็จะขาดทุนที่ ห้าสิบ ดอลนะครับอ่ะขอลอง test ก่อนละกันนะครับเพราะว่าการเทรดสั้นๆแบบนี้ผม ผมมองว่ามันอันตรายอะไรก็เกิดขึ้นได้เห็นไหมเพื่อนๆ ก็โดนตั้งแต่ไม้แรกเลยนะครับอ่ะก็โดน เอส แอล ไปนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนๆโอ้โหขึ้นไปต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวย่อลงไป time frame สิบห้านะครับจะสามารถ sell แก้ตัวได้อีกไหมนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ขาดทุนไปห้าสิบดอลเนาะก็ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขำๆเมื่อกี้ก็เอาตรงๆก็ไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่า จะชนะหรือเปล่านะครับเอาสั้นๆนะครับเอาสั้นๆแล้วก็คิดว่าจะย่อลงมาอ่ะขอ ratio เพิ่มขึ้นหน่อยสักประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับดูจากทรวดทรงแล้วน่าจะถ้าลงมานะครับก็อาจจะสวยนะครับเพื่อนๆแล้วก็แน่นอนผมต้องเพิ่มความเสี่ยงนะครับผมจะเพิ่มความเสี่ยงเป็น อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะเรามาดูกันนะครับ เอส แอล นะครับถ้าขึ้นไปทำ New High อีกนะครับเพื่อเบรกขึ้นไปเนี่ยผมจะลบอยู่ที่หนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับแต่ว่าถ้า ลงมาด้านล่างนะครับเราก็จะ recover แน่นอนเพราะว่าเราขาดทุนไปห้าสิบในไม้แรกใช่ไหมไม้นี้ถ้า ที พี นะครับเราก็จะได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าหรือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบดอลลาร์นะครับ จะสามารถแก้ไม้แก้มือได้หรือเปล่านะครับขอร้องนะครับลงมาสวยๆนะโอ้โห เนี่ยเพื่อนๆ สุดท้ายก็ ที พี นะครับเมื่อแต่เมื่อกี้นะผมมองเอ่อจะโดน เอส แอล แล้วนะครับและตอนนี้นะครับเราก็ปิดทำกำไรในไม้ที่สองนะครับก็คือเป็นไม้แก้ไม้แก้มือนะครับเป็นไม้แก้ตัวเนาะเพื่อนๆแล้วก็ทำกำไรมาที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในสองออเดอร์นะครับก็วันนี้บวกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าน่าจะหยุดก่อนเลยนะครับบวกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หยุดเลยนะครับถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับเราปิด job ได้ภายในวันนะครับแล้วก็เทรด time frame ย่อยแบบนี้ทางที่ดีที่สุดก็คือเราควรที่จะเทรดให้น้อยนะครับได้แล้วให้ได้หยุดนะครับเพื่อนๆเนาะถ้ามันขาดทุน สองถึงสาม ไม้แล้วควรที่จะหยุดนะครับอันนี้ผมพูดเลยควรที่จะหยุดอย่าตะบี้ตะบันนะครับอย่าไปอยากได้คืนนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตข้ามไปในวันต่อไปกันเลยนะครับเพื่อนๆก็ใช้ time frame สี่ชั่วโมงเนาะแล้วก็กด forward ไปนะครับเพราะว่ามันย้อนกลับย้อนไปข้างหน้าไม่ได้นะครับก็ย้อนเอาไปแบบนี้เลยละกันนะครับ เราก็มาดูนะครับหลังจากที่ก่อนที่ตลาดจะปิดนะครับมี volume sell ขายอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็ตอนนี้มีการ rebound ขึ้นไปและตอนนี้ก็เปิดตลาดในวันใหม่เนาะเพื่อนๆเพื่อที่เราจะเทรดในวันถัดมานะครับในเมื่อเราดูแบบนี้นะครับเราเห็นแค่ swing high กับ swing low นะครับเท่าที่ผมจะทำนะครับก็คือเราจะต้องใช้ Fibo มากางนะครับใน swing high มาเชื่อม swing low นะครับเป้า target ในการ rebound ขึ้นไปเนี่ย ขึ้นเพื่อที่จะลงต่อไหมอันนี้ก็ไม่รู้หรือจะทะลุขึ้นไปโดยประสบการณ์นะครับส่วนมากกราฟเนี่ยจะขึ้นมาในโซนนี้นะครับ ศูนย์จุดห้า ขึ้นไปนะครับ ศูนย์จุดห้า ขึ้นไปครึ่งหนึ่งของ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับก็ประมาณนี้โซนนี้จนไปถึงโซนนี้นะครับ เจ็ สิบแปดจุดหก ผมมองตีกว้างๆไว้นะครับ แต่ว่าถ้าแคบๆเนี่ยผมคิดว่าโซนนี้ตรงตรงประมาณตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นโซนที่ผมจะ sell นะครับเนาะเพราะว่านะครับมีอะไรบ้างมาดูกัน เห็นไหมนี่คือแนวต้านนะครับ นี่คือแนวต้าน ที่ชัดเจนนะครับ มี high ที่ไม่สามารถชนะ high ได้นะครับ ก็พอดีผมไปดู time frame ใหญ่มาเนาะต้องขออภัยด้วยอ่ะเนี่ยดู time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ยสาเหตุที่ผมจะ buy at ในการ sell นะครับก็เพราะสิ่งนี้เนาะเพื่อนๆอ่ะเราต้องดูหลายๆ time frame นะครับ แต่ตอนนี้อยู่ time frame สิบห้า แล้ว เรามารอกราฟกันดีกว่านะครับว่าจะหรือจะลงไปเลยอ่าไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้เหมือนพยายามจะจะลงเนาะเพื่อนๆ แล้วก็ เหมือนจะมี channel line แบบนี้เนาะ เนี่ย เป็นแบบนี้นะครับ มาดูกันว่าเขาจะไปทางไหน สรุปว่าเขาเบรกลงนะครับ แล้วก็ขึ้นมา retest จะขึ้นต่อไหม ถ้าไม่มีแรงขึ้นอ่าขึ้นมานะครับอ่า ถ้าไม่มีแรงขึ้นนะครับ ผมก็จะสามารถ sell ได้เลย ในแบบนี้นะครับ ในแบบนี้เดี๋ยว time frame สามสิบ แล้วกัน โอ้ time frame สามสิบ เนี่ย เหมือนจะพยายามจะขึ้นไปให้ได้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นอ่า price action นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมที่ราคาลงมาสัมผัสนะครับ แล้วก็มีการ rebound ขึ้นไป อืม จะขึ้นไปถึงจุดโซนนี้ หรือเปล่านะครับ มาดูกัน อ่ะ time frame สิบห้า นะครับ อ่า เหมือนจะขึ้นไปนะครับ มีแรงขึ้นไป เอ๊หรือเราจะ buy ขึ้นไปดีเพื่อนๆ มีแนวโน้มนะครับ มีแนวโน้มที่จะขึ้นขึ้นไป ตรงนี้ยังเหมือนเหมือนจะรับอยู่นะครับ แล้วเป้าเราเนี่ยเราสามารถ ที พี ข้างบนนี้ได้นะครับ แค่ high เดิมเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วเนาะเพื่อนๆ อ่ะ เห็นไหมปรับเปลี่ยนไปตามสถานสถานการณ์นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ ให้เห็นเห็นเลยเนาะ ผมก็วิเคราะห์ตาม ที่เพื่อนๆเห็นแล้วกันนะครับ หกร้อยอ่า เอส แอล ประมาณนี้ น่าจะได้อยู่นะเพื่อนๆ น่าจะได้อยู่นะ ถ้าได้ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดแปด นะครับ ถือว่าสวย ถือว่าสวยเลย ถ้า ที พี ไปเลยเนี่ย ไม้เดียวจบเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะปิด job ได้นะครับเพื่อนๆ น่าจะปิด job ได้นะ แต่ถ้าเราพลาดนะครับ เราก็ต้องคงต้องแก้ไม้แก้มือ เช่นเคยนะครับ อ่ะ time frame สิบห้า นะครับ กด position buy นะครับ แล้วก็เปิด ผมใช้ความเสี่ยงที่ เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ละกันนะครับเนาะ หรือกำไรที่เรามีเนี่ย เราก็เอามาใช้เป็นความเสี่ยงได้นะครับ ถ้าเราโดน เราก็ยังไม่ถึงทุนเราได้ซ้ำนะครับ แต่ถ้าได้เนี่ย เราก็จะได้เพิ่มมาตั้ง ห หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลนะครับ โอเคไหม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าจะมีแรง buy ขึ้นมาไหม ตามที่วิเคราะห์หรือเปล่านะครับ หรือจะลงไปกิน เอส แอล อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เห็นไหมย่อลงมาแล้ว รับไหวไหม เหมือนจะไม่รอดนะครับเพื่อนๆ เหมือนจะไม่รอด โอเค สรุปก็ไม่รอดจริงๆนะครับ ในเมื่อ price action ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ โดนกดลงมาแบบนี้แล้ว แล้วก็ขึ้นไป retest แล้วนะครับ ผมจะขออนุญาต sell นะครับ อันนี้พูดเลยว่าเป็นการเทรดแก้ไม้แก้มือนะครับ หรือแก้ตัวเนาะเพื่อนๆ เราจะใช้ position sell ในการ sell ทันทีนะครับ เอส แอล เอาไว้ตรงนี้เลย ถ้าขึ้นมาเนี่ยก็คงต้องยอมนะครับ เนี่ย แล้วก็ ที พี นะครับ ลงไปด้านล่างเนาะ ขอ หนึ่งจุดหนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ ดูแล้วนะครับ แนวโน้มกราฟเนี่ย ตอนนี้นะครับ เราต้องให้ไปในทาง sell นะครับ เพื่อนๆ เหมือนเขากลับตัวลงมาแล้วนะครับ น่าจะลงมาได้อีกนะเพื่อนๆ แถวโซนนี้ด้วยซ้ำนะครับ แถวโซนนี้เลย ขอเป็น ที พี เอามาลากไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ หนึ่งจุดแปด เหมือนกันนะครับ เช่นเคยเหมือนเดิมเนาะ มาดูซิว่าจะไหวไหมในการแก้ตัวนะครับ ในการเทรด time frame ย่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับว่ากราฟมันผันผวน เรา ที พี เอส แอล น้อยนะครับ เอส แอล สั้นนะครับ ความผิดพลาดมันก็น่าจะต้องสูงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ที พี ก็สั้นเช่นกัน ถ้าปิดจบได้ก็โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็อย่างที่เห็นนะครับ เราต้องเทรดกันซะแบบนี้เนาะเพื่อนๆ อ่า Open Position นะครับ แล้วก็ Sell เนาะ Order Sell นะครับ ใช้ความเสี่ยงไปที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนาะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บคืนกันไปนะครับ ขอแค่เทรดมีระบบ อาร์ อาร์ ที่ชัดเจนก็พอแล้วนะครับ Reward มากกว่า Risk ก็พอแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลเนี่ยเราจะได้หรือเปล่านะครับ ขอ volume sell มาแรงๆนะครับ ขอนะครับ สุดท้ายก็แก้ตัว แก้ไม้แก้มือได้จริงๆนะครับ แล้วก็ลงมาโซนตามที่คาดไว้จริงๆนะครับเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวตีให้เห็นนะครับ ถ้ากราฟไม่ลงมาเนี่ยก็ไม่ได้ตีให้ดูนะครับ แต่ว่าผมก็บอกไปแล้วเนาะว่ามันน่าจะมาลงมาในโซนนี้ได้นะครับ ก็ขออภัยแล้วกันไม่ไม่ได้ตีโซนไว้ให้เพื่อนๆชมนะครับ สรุปวันนี้นะครับก็บวกมาอีกเพิ่มมาอีกเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำกำไรมาแล้วสอง สองร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์นะครับ หรือ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ ด้วย สอง วันเนาะอ่ะเดี๋ยว forward ไปวันที่ สาม กันเลยดีกว่านะครับ ปิดจ็อบได้ปิดเลยเนาะเพื่อนๆ และตอนนี้นะครับก็ข้ามวันมาแล้ว แรงขายอย่างมหาศาลนะครับเพื่อนๆ <laughs> ใน time frame ย่อยเนาะ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับ time frame สิบห้า นาทีอย่าลืมนะเพื่อนๆ เราก็บวกมากัน สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ วันนี้วันที่ สาม มาดูกันว่าเราจะสามารถทำกำไรได้อีกหรือเปล่านะครับอขออนุญาตตีเส้น trend line เท่าที่เห็นนะครับ ตอนนี้เรามีโซน ให้เห็นเนี่ยคือโซนนี้นะครับ แล้วก็มีโซนนี้นะครับเป็นแนวต้านมาดูกันว่า มันจะสามารถบอกอะไรเราสามารถทำกำไรในวันนี้ได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห ดูทรงแล้วคลิปนี้น่าจะยาวนะครับเพื่อนๆ ถ้าลงไม่ได้นะครับ เราก็แค่ follow buy นะครับ แล้วก็ ที พี สั้นๆเนาะ เพราะว่าตอนนี้อ่ะแน่นอนว่าน่าจะเป็นเทรนขาลงนะครับเพื่อนๆทำ new low ลงมาเรื่อยๆนะครับ เราก็อยากจะ bias ไปทาง sell นะครับ buy ที่ผ่านมาก็โดนกันเห็นไหมเพื่อนๆ <laughs> ต้องต้องถ้าจะ buy จริงๆต้อง buy สั้นๆนะครับเพื่อนๆต้องได้จุดเข้าที่สวยๆ ตรงนี้ก็น่าจะ buy ได้นะเพื่อนๆ เพราะว่ามันอยู่ในโซนแบบนี้ มีสิทธิ์ที่กราฟจะเหวี่ยงขึ้นไปก่อนที่จะลงมานะครับอ่ะไม่เป็นไรขอรอดูก่อนดีกว่าอ่ะเห็นไหมโอ้โหเกือบ buy ไปแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะลงมาแล้วนะ ลงมาแล้วนะครับ break เส้น trend line ลงมาแล้วนะครับใน time frame สิบห้า เนี่ย retest ขึ้นไปแล้วมี volume โอเค ชัดเจนนะครับ ชัดเจน ไม่รู้นะครับว่าจะผลจะออกมาเป็นยังไง แต่ขอ forward sell ทันทีนะครับ แล้วก็ เอส แอล สั้นๆ ไปเลย สี่ร้อย จุดเนี่ย ขอแค่ไม่ขึ้นไปทำ new high ตรงนี้นะครับ ไม่สามารถขึ้นไปตรงนี้ได้ก็พอแล้ว ส่วน ที พี นะครับ เราสามารถลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ เอาสักเท่าเดิมดีกว่า หนึ่งต่อ หนึ่งจุดแปด ดีกว่าเพื่อนๆ คิดว่า low นี้น่าจะอาจจะรับไหวนะครับ อาจจะมีแบบถ้ามี volume ขายมาใช่ไหม มันก็จะมีแรงซื้อกลับอยู่ดีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะไม่ ที พี นะครับ เอาตรงๆเนี่ยผมอยากเนี่ยอยากจะ run มาจนถึงโซนนี้เลยด้วยซ้ำนะครับเนี่ยโซนด้านล่างนี้ด้วยซ้ำแต่เอาสักประมาณนี้ดีกว่านะครับ ขอแค่ปิด job ได้ก็พอแล้วนะครับอ่า ที พี แปดร้อย จุด เอส แอล สี่ร้อย กว่าจุดนะครับ อาร์ อาร์ ratio อยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดแปด เนาะมาดูกันว่าจะสามารถทำกำไรปิด job ในวันได้เลยหรือเปล่านะครับอขอใช้ความเสี่ยงที่ เจ็ดสิบห้า แล้วกัน สมดุลสมดุลเนาะเพื่อนๆ เราก็บริหารความเสี่ยงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เพิ่งเทรดได้ สาม วันเนาะเพื่อนๆ นี้ก็เป็นวันที่ สาม ขอ ที พี เลย ขอ ที พี เลยได้ไหม ไม่อยากจะเทรดแก้ไม้แก้มือ อ่ะจะได้จบๆนะครับ ขอปิด job เลยได้ไหม ขึ้นไปทำไม โอเค ลงมา โอ้โห เพื่อนๆ ซ้ายมือเหมือนจะเป็นแนวรับนะครับ เบรกลงมา ถ้าเบรกลงมาเนี่ยยังไงก็ต้องถึงนะครับ โอ้ย ขึ้นไป โอ้ ผันผวนจะจัดนะครับเพื่อนๆ อ่า โอเค ปิด job ได้นะครับ เรามีพื้นที่ให้กราฟมันวิ่งเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับ คือกราฟเนี่ยผันผวนแล้วก็สวิงอย่างหนักเลยอ่ะใน time frame ย่อยเนี่ย แล้วก็โซน เอส แอล เราเนี่ยอ่ะขึ้นไปแค่นิดเดียวนะครับ แต่ส่วนมากจะวิ่งอยู่ในโซนที่เราบวกทำกำไรนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็บวกมา สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็เป็นกำไร สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ ก็คือ สามร้อย นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขอทำตัวอย่างเก็บกำไรได้อีกสัก หนึ่ง วันละกันนะครับ ก็จะได้มาสรุปอธิบายในการเทรดรายวันให้เพื่อนๆชมเนาะ อ่ะและตอนนี้ก็ข้ามมาในวันที่ สี่ แล้วนะครับเพื่อนๆ วันที่ หนึ่ง วันที่ สอง วันที่ สาม และวันที่ สี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวขอย้อนมาดูกันก่อนเนาะเพื่อนๆจำได้ไหมที่ผมบอกว่าผมเนี่ยอยากจะ run position แล้วก็ ที พี มันซะด้านล่างเลย เห็นไหมเพื่อนๆ แล้วก็ จากบทวิเคราะห์จากประสบการณ์ที่เคยเทรดนะครับ ก็มันก็มาจริงนะครับ หลังจากที่เบรกเส้น trend line นี้ลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นไป retest ใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วก็มีการ volume sell ลงมาด้วยจริงๆนะครับอ่ะและวันนี้ก็เป็นเหมือนเช่นเคย เพื่อนๆ เป็นเหมือนเคยเลยนะ เป็นเหมือนของวันที่ผ่านมานะครับอ่ะ เราตีเส้น swing low นะครับ แล้วก็ตีจับ trend line มาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เหมือนเคยเลย เหมือนเดิมเลยนะครับ ในวันที่ สี่ มาดูกันว่าเราจะสามารถทำกำไรและก็ปิด job ได้เลยหรือไม่นะครับ ว่าการ sell เนี่ยยังจะลงมาหรือไม่นะครับ เอาแบบชัวร์ๆนะครับ ขออนุญาตไปดู time frame อ่ะหนึ่งชั่วโมงกันเลยดีกว่านะครับหนึ่งชั่วโมงแน่นอน โอ้โหทำ lower low ลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับอ่ะ price action อ่าเหมือนจะเป็นการ rebound เพื่อที่จะกลับตัวกลับเทรนแล้วหรือเปล่า อันนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับเพื่อนๆ เรายังไม่รู้ แต่ที่เราเห็นนะครับ เราขออนุญาตตีเส้น trend line swing high นะครับ มาแบบนี้ละกัน อ่าที่ที่เราเห็นนะครับ ที่ผมเห็นเนาะจากวันตั้งแต่วันแรกที่เราเทรดนะครับ แล้วก็ปรับมาเป็น สิบห้า นาทีนะครับ มาดูกันว่าเส้นนี้จะสามารถรับไว้ได้หรือเปล่านะครับ ที่ผมเชื่อม high มาไว้เนาะแล้วก็ low ใน time frame ย่อยเนี่ยจะสามารถรับได้หรือเปล่า ผมจะได้ buy ขึ้นไปเนาะเพื่อนๆ อืม ยังเกาะยังเกาะเส้นนี้นะครับ แล้วก็เหมือนว่าจะเป็นการ confirm บอกเราแล้วนะครับ เป็นนัยยะนัยยะว่า เส้น trend line นี้นะครับเพื่อนๆ ได้เบรกลงมา แล้วก็มีการขึ้นไป retest แล้ว อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า อาจจะเป็นไปตามที่คาดการณ์หรือวิเคราะห์ไว้หรือเปล่านะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือไม่นะครับ ก็คือเขาลงมาเบรกเส้น trend line ลงมาแล้ว แล้วก็มา retest จุดนี้แล้วนะครับ เพื่อที่จะลงต่อไปเลยหรือไม่ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ดูดูไปก่อนนะครับอ่าขึ้นไปนะครับ อ่ะแล้วก็มีแรงกดลงมาเหมือนเดิมเห็นไหมเพื่อนๆผันผวนนะครับสวิงนะครับใน time frame เล็กๆเนี่ยเทรดยาก แต่ผมเนี่ยอยากจะ bias ไปทางที่ในทาง sell นะครับถ้าเรา sell ไปเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นเผลอๆอาจจะเป็นจุดเข้าที่สวยด้วยซ้ำนะครับ อ่ะรอดูก่อนแล้วกันโอ้โหเห็นไหมเพื่อนๆพลาด volume sell เลยฮะ อ่ะไม่เป็นไรอาจจะ ขึ้นมา test อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะลงต่อไหมอ้าว <laughs> ขึ้นไปซะงั้นอ้าว โอเค โอ้ <laughs> อ่าเพื่อนๆเหมือนจะมีแรง buy แรงซื้อกลับมานะครับแรง buy แรงซื้อกลับมาโอ้โหสามสิบ min เนี่ยสองชั่วโมง ที่ผ่านมาเนี่ย volume buy อย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับเต็มที่เลย อ่ะย่อลงมาเนี่ย buy แน่นอนโอเคไหมจบไหม <laughs> ย่อลงมามันไม่ถึงโซนนี้เสียดาย ย่อลงมาก่อนไหม ย่อลงมาก่อนไหม โอ้ อาร์ เอส ไอ ก็ แต่แบบนี้นะครับเหมือนจะพยายามจะขึ้นให้ได้นะครับ อ่ะเล่นหน่อยแล้วกันเล่นหน่อยแล้วกันขอขอ follow buy หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเนี่ยตอนนี้นะครับรู้สึกว่ามันเป็นตามรูปแบบ อ่า ของ โครงสร้างนะครับเพื่อนๆเห็นไหม คือมาแบบนี้นะครับแล้วก็ทำแบบนี้ แต่ตอนนี้นะครับเหมือนจะเนี่ยผมคิดว่ามันจะขึ้นไปได้อีกนะครับคิดว่ามันจะขึ้นไปได้อีกนะเพื่อนๆในเมื่อมันมี volume ถ้าวิเคราะห์ผิดพลาดยังไงก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับพึ่งไม้แรกของวันเนาะเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะครับ แล้วก็ Open Position นะครับใช้ความเสี่ยงที่ตอนนี้เรากำไรอยู่เนาะก็ใช้ความเสี่ยงที่เจ็ดสิบห้านะครับน่าจะพอดีพอดิบพอดีของพอร์ตแล้วนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดดอลลาร์เนี่ยเราจะทำได้หรือไม่นะครับในวันที่สี่เนาะเพื่อนๆ ไป อย่าลงมานะ อ่าโอเคเฮ้ย โอเคโอ้สวิงจัดๆรอดไหมโอเคสวยงามเอ้ยโอเค <laughs> เมื่อกี้นี้ผมลุ้นจริงๆนะเพื่อนๆอันนี้พูดตรงๆเลยว่าลุ้นจริงๆนะครับผมก็ไม่อยากให้มันโดนเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ทำกำไรในวันที่สี่มาได้แล้วนะครับแล้วก็ปิดจ็อบไปเลยเพื่อนๆก็หยุดเทรดไม่ต้องเทรด กราฟมันจะไปไหนก็เรื่องของมันนะครับส่วนเรื่องของเราก็คือเราเก็บเงินนะครับเพื่อนๆบวกมาทั้งสี่วันนะครับก็เกือบห้าร้อยดอลลาร์นะครับหรือเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ เทรดมาทั้งสี่วันเนี่ยผมจะให้ดูเนาะนี่คือวันที่หนึ่งนะครับผมก็ปิดทำกำไรหลังจากที่เราวิเคราะห์ผิดพลาดแล้วก็โดน เอส แอล มาใช่ไหมแล้วก็แก้ไม้แก้มือนะครับแล้วก็เทรดทำกำไรปิดทำกำไรมาได้นะครับในวันที่หนึ่งวันที่สองก็เช่นกันนะครับก็วิเคราะห์ผิดพลาดแล้วก็เทรดแก้มือนะครับใน อีกหนึ่งออเดอร์นะครับแล้วก็ทำกำไรมา ต่อเนื่องนะครับและวันที่สามนะครับเราก็วิเคราะห์ถูกต้องนะครับแล้วก็ ที พี ด้วยไม้เดียวเลยนะครับแล้วเราก็ปิด job ไปกราฟจะไปไหนก็เรื่องของมันเนาะเพื่อนๆแล้วก็วันนี้นะครับวันที่สี่นะครับผมก็ได้ทำการวิเคราะห์แล้วก็ follow buy หลังจากที่กราฟได้ย่ออย่างรุนแรงนะครับแล้วก็ทำโครงสร้างเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนจะย่อลงไปหลอกนะผมเนี่ยก็ก็เกือบ sell ไปแล้วนะครับเพื่อนๆแต่โชคดีนะครับที่มันตังหงิดตังหงิดใจนะครับแล้วก็ด้วยประสบการณ์นะเพื่อนๆอันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับเรา ส่วนมากนะครับมันก็เป็นภาพซ้ำๆภาพที่เคยเห็นนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ได้เข้ามาดูในการ backtest ที่ผม backtest แบบให้เห็นนะครับแม้แต่ผมเนี่ยก็ไม่รู้ผลลัพธ์ของมันเนาะผมก็ enjoy กับการทำคลิปนะครับ enjoy กับการ backtest มันก็เป็นการฝึกของผมไปด้วยนะครับแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนไปด้วยนะครับก็คือเห็นไหมผมพอร์ต หนึ่งหมื่น เนี่ยก็ทำกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเพื่อนๆก็เฉลี่ยไปเลยว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆด้วยการเทรด สี่ วันนะครับ สี่ วัน แล้วก็ เทรดมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ออเดอร์นะครับใน สี่ วันนะครับก็เห็นเห็นนะครับผมก็เทรดแบบนี้นะครับมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นพอร์ตส่วนตัวหรือพอร์ตกองทุนหรือเป็นการสอบหรือพอร์ต instant ผมก็เทรดแบบนี้ทั้งหมดนะครับไม่เทรดย่อยแบบนี้ Time Frame สิบห้า ผมก็ไปเทรด Time Frame สามสิบ มันก็อาจจะเป็นตัวอย่างนะครับให้เพื่อนๆสำหรับคนที่มึนๆงงๆอยู่ว่า เราควรจะเทรดยังไงนะครับบริหารจัดการพอร์ตยังไง ผมขอให้คลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆว่าได้อะไรจากการที่ผมมา backtest ให้เพื่อนๆชมแบบนี้นะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้ทำ อี พี ต่อๆไปมาให้เพื่อนๆรับชมโอเคกันไหมเนาะเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ